สวัสดีครับ ที่นี่ร้าน PeeJun BIGBIKE มือสองจากจังหวัดพะเยาครับ วันนี้ก็หลังจากที่หยุดยาวสงกรานต์นะครับ ก็ช่วงสงกรานต์ผมได้ลงไปส่ง วาย แซด เอฟ อาร์ หก ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะ ก็ไกลเลยแหละ ไกลมากใต้ทริปนั้นก็ขับรถไป สามพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม กิโลนะครับ โดนค่าน้ำมันไป เก้าพันสองร้อย บาทนะครับ เก็บบิลไว้หมดเลยนะ ก็ขากลับได้มาสองคันนะเพื่อนๆ นี่มี อาร์ สิบห้า แต่งถือว่าแต่งสวยเลยครับ แต่งสวยงามมาก เจ้าของรถเอามาเทิร์น อาร์ หก คันที่ผมไปส่งสุราษฎร์นะ นี่คันนี้ แล้วก็ส่วนคันนี้เป็น วาย แซด เอฟ ห้าหก ได้มาใหม่นะ คันนี้ก็รอเล่มจากทางไฟแนนซ์นะครับ นี่ ตอนนี้ก็จัดร้านทำความสะอาดใหม่หมดเลยนะ นี่ นี่ อันนี้ก็กล่องอุปกรณ์นะ น้ำมันเครื่องมีให้ครบ กล่อง กล่องน้ำมันเครื่องมีให้นะครับ กล่องอากาศมีบางรุ่นนะ อ่า อาร์ สิบห้า อาร์ สาม จี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ Ninja สี่ร้อย แซด สี่ร้อย มีให้หมดนะครับ นี่ นี่คือคันที่มาใหม่นะครับ นี่ ใส่กลิก ใส่กิ๊บกิ๊บ เจ้าของรักมากเลยนะ นี่ เจ้าของต้องไปต่อธุรกิจก่อนนะครับ ตอนนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งไม่ได้ขับนะฮะ รถวิ่งมาแค่ เก้าพัน กว่ากิโลเองนะ แล้วก็ส่วนคันอื่นในร้านนะฮะ ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆ นี่ เบนนารี่อ่ะผมจะจัดทรงให้หล่อเลย เดี๋ยวรอดู ทีแรกมันเป็นทรงมาจากเจ้าของเก่านะ มีกระจก มีอะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะโหลดหน้าจัดทรงสวยๆให้เลยนะ นินจาสี่ร้อยพรุ่งนี้จะทำสีให้แล้วนะ ว่างละ <laughs> ว่างละ นินจาสี่ร้อยนะ จะทำสีครอบสวิงอาร์มให้แล้วนะ เออ จะทำให้ใหม่เป็นรอบสุดท้ายถ้าไม่ดีนี่ส่งร้านช่างมิวซุปเปอร์มิวเลยนะ ให้พี่มิวทำสีให้เลยนะ <laughs> ถ้าไม่ได้นะไม่สำเร็จอีกนะ ก็นี่ อาร์ สิบห้า ก็เต็มตัวโดนจองนะครับ เหลือห้าคันนะตอนนี้นะ เนี่ย ผมว่าคุ้มนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ อ่ะ จริงๆอ่ะ รถมีหม้อน้ำเดินทางไกลสบายมือใหม่ๆ งบน้อยๆนะครับ อ่า ขับสบายไม่ต้องเดือดร้อนกระเป๋าเงิน แล้วก็เมียก็ไม่ด่าด้วยนะ อาร์ สิบห้า อ่า มีทั้งปี สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด ก็มีนะ นี่ ตอนนี้ก็เพิ่งล้างเสร็จนะ ก็ล้างตรงนี้เลยแหละ ล้างเอง ก็ยังไม่ได้เช็ดนะนี่ ดู ให้เห็นชัดๆนะเพื่อนๆ เนี่ย รถผมคัดมากับมือเองด้วยตัวเองนะครับ อ่า ไม่มีรถเกิดอุบัติเหตุชนมานะครับ นี่ เอามาไล่กันสักหน่อยเนาะเพิ่งอัดไปสาม สามนาทีก็คันนี้ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อ่า ท่านใดสนใจสอบถามได้เลยนะคันนี้ก็ถือว่าแต่งเต็มนะถ้าอยากจะไปแต่งเพิ่มก็ใส่อกแต่งครอบหน้า อาร์ หก ผมบอกเลยว่าหล่อ แล้วก็ล้อเขียวนะครับ สำหรับล้อเขียวก็ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะก็นี่ใหม่ๆเอี่ยมๆเลยนะ ดูล้อสิ วิ่งไปหมื่นนิดๆนะครับ อ่าตัวใหม่นะล้อเขียวจี๊ดจ๊าด ผมว่าเหมาะกับผู้หญิงอ่ะผู้หญิงขับดูน่ารักอ่ะล้อเขียวอ่ะ อ่าสีเหลืองนี่ สีเหลืองได้ทั้งหญิงทั้งชายผมบอกเลยได้ทั้งหญิงทั้งชาย มันสดใสอ่ะผมบอกสดใสสีเหลืองอ่ะนี่ยางเต็มๆหมดทุกทุกอันนะทุกคันนะมีคลิป service แล้วก็คลิปรอบคันให้ชมด้วยนะ อาร์ สิบห้า ก็ออกแนวเท่ๆหน่อยสีน้ำเงินดำนะครับมีทั้งปีแปด สิบ สิบ สิบแปด สิบเก้าเนาะส่วนคันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมอ่าหลังจากหลังจากวันพรุ่งนี้ไปจะ ถอดเรือนไมล์คันนี้ ออกไปทำไฟส่องสว่างนะก็คือตอนนี้มันออกเลขไมล์ออกหมดเลยแต่ แสงที่ส่องสว่างตอนกลางคืนไม่มี <laughs> โดนประมาณเจ็ดร้อยนะเพื่อนๆผมซ่อมเองไม่เป็นนะแล้วไม่อยากแกะด้วยเนี่ย นี่ประมาณนี้เบนเนอรี่อ่ะ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะเพื่อนๆถูกมากผมบอกเลยคลาสสามร้อยสองสูบได้ feel จริงๆอ่ะเบนเนอรี่อ่ะ ถ้าเราไม่ล้ม ดูแลรักษาตามระยะไม่พังนะครับผมบอกเลยไม่พังผมขายมาหลายคันละลูกค้าผมขับมาปีกว่าไม่พังวิ่งสี่หมื่นแล้วบางคนอ่ะไม่พังเลยนะ ผมต้องบอกว่า สามพัน โลให้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องสังเคราะห์ร้อยใส่เลย ถ้าถ้าคุณกลัวว่ามันจะพังอาใส่ของดีให้เลย เนี่ยเนี่ย ราคาให้สี่หมื่นถูกกว่า อาร์ สิบห้า อีก วิ่งอ่ะยืนพื้นร้อยห้าสบายสบายครับยังไงก็ถึง น้ำมันน่ะไม่ต้องคิดมากครับสามร้อยสองสูบมันเปลืองพอๆกันหมด แต่เสียงได้ ราคาเหลือๆเนี่ย ขับทางไกลได้หมดแหละเพราะว่ารถ service เสร็จแล้ว มา อาร์ หก นะฮะก็ อาร์ หก ตอนนี้มีตารางผ่อนให้ชมแล้วนะมีดาวเริ่มต้น สี่หมื่นห้าพัน บาทแล้วก็ ดาว หนึ่งแสน ก็มีตารางผ่อนให้ชมนะ ราคาราคาตารางผ่อนอ่าตารางผ่อนเบื้องต้นนะที่ผมเช็ค ที่ผมเช็คมาก็คือเป็น อ่าเริ่มต้นนะครับอาจจะมีบวกเพิ่มร้อยสองร้อยประมาณนี้นะฮะอ่า นี่ร้านก็ใหม่เอี่ยมเลยนะ เหนื่อย แต่ แต่ยังไงอ่ะมันมีความสุขสนุกมาก นี่ก็เดี๋ยวเอารถไปจอดข้างหลังวันพรุ่งนี้แทนนะ ก็เหลือประมาณนี้ครับทางร้านช่วงนี้ก็อาจจะ ไม่ค่อยมีรถเข้ามาใหม่นะผมตอนนี้ผมต้องวางแผนใหม่หมดเลยนะครับเพราะว่ายอดจัดของ Finance King Leasing อ่ะมี มีการปรับลดลงมา มันเลยทำให้ผมอ่ะ ต้องหารถและตั้งราคารถขายใหม่นะครับอ่าเพื่อให้สภาพคล่องของร้านดีขึ้นนะ ก็คืออย่างตัวเนี้ยก็ทีแรกก็หาย ห้าหมื่นห้าพัน ก็ลดลงมาเหลือ ห้าหมื่น ก็ยอมขาดทุนกำไรแต่ว่าลูกค้าก็จะได้ใช้เงินดาวที่เท่าเดิมนะครับนี่ มันก็เลยจะนิ่งๆหน่อยนะ แต่รถทุกคันสวยผมรับประกันแล้วครับ คุ้มแน่นอนมีคลิป service ให้ชม มีคลิปรอบคัน มีรับประกันหลังการขาย ราคาที่ผมลงก็คือพร้อมส่งฟรีถึงหน้าบ้านสามารถเก็บเงินปลายทางได้เลยนะครับ ไกลๆไปหมด ไปหมดแหละ มีมีขนส่งไกลจริงๆก็มี ก็คันเนี้ยมีลูกค้าจะจองตั้งแต่วันที่ผมไปส่ง อาร์ หก ละอยู่สตูลนะนะ แต่น้องเขาว่าเงินพร้อมสิ้นเดือน ผมก็เลยว่าเดี๋ยวบอกว่าเดี๋ยวรอชมคลิปค่อยตัดสินใจนะครับ สตูลนะ ค่าส่ง ห้าพัน นะผม ผมโอเคนะ ถ้าน้องเขาเอาจริงมัดจำมาจริงอะผมให้มัดจำหนึ่งหมื่นอะ ผมให้คนรถมารับรถไปสิ้นเดือนเลย ได้หมด <laughs> นี่ประมาณนี้ อ่า ก็ทางร้าน PeeJun BIGBIKE ตั้งอยู่อำเภอจุนจังหวัดพะเยานะครับ มีตัวตนจริงไม่มีโกงนะครับ ไม่มีโกง โอเค เดี๋ยวให้เห็นหน้าเจ้าของร้านแป๊บหนึ่งนะ เพื่อนๆ นี่ หัวเปียกหมด <laughs> เนี่ยประมาณนี้ฮะ นี่นี่เห็นหน้าร้านชัดเจนนะเพื่อนๆ อาหกก็ไปถ่ายรูปให้ลูกสาวเป็นคนถ่ายให้ภรรยาเป็นคนขับรถเก่งนะ แล้วก็ลูกสาวเป็นคนถ่าย ก็ถือว่าจากสิบรูปได้มาแบบหล่อๆเลยหนึ่งรูปผมดีใจมากเลยนะ เนี่ยหล่อมาก ความฝันผู้ชายนะ แต่ความฝันผมมีเยอะเลยนะ ตั้งแต่แบบ อ่า พอ พอจะมีเงินซื้อแบบมาขายได้ รถซื้อมาขายอะ ผมดีใจเหมือนผมได้ซื้อมาใช้เลยนะ ผมรู้ รู้ป่ะ ความรู้สึกผมอะ แต่ก็คันนี้ก็มีถ่ายน้ำมันเครื่องเป็นสังเคราะห์ร้อยโมตุลนะครับ ตัว สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ อ่า เป็น เจ็ดพันหนึ่ง เนาะ แล้วก็ อ่า เช็คน้ำมันเบรก เปลี่ยน flushing น้ำมันเบรก อ่า flushing เครื่องยนต์ด้วย ก็นอกนั้นก็ปกตินะ รถวิ่งน้อย ส่วนคันนี้ก็มีเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง กรองอากาศ กรองน้ำมันเครื่องนะ นอกนั้นก็ครบหมดเลย เจ้าของ เจ้าของใช้งานมาไม่ค่อยโหดนะครับ ยางติดรถนะเหลือเยอะ เยอะมาก แล้วก็คันอื่นๆก็มีคลิป service เหมือนที่คุยไปก่อนหน้านี้ให้ชมแล้วนะ เนี่ยเปียกๆ โอเค เดี๋ยวคลิปมันจะนานนะเพื่อนๆ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ อ่า สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย